สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ มาคงสิมาอั่นทำเมนูพี่น้อง ทำเมนูไข่เจียวพี่น้องมื้อนี้เมนูง่ายๆพี่น้องเมนูธรรมดาพี่น้องไข่เจียวแต่เฮาสิใส่ไข่มดแดงนำพี่น้องพี่น้องเอ้ย นี่ไข่มดแดง นี่เป็นแย่มาสีมือสปินพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดเมนูเลยพี่น้อง ไปเบิ่งเก่าพี่น้องมาก่อไฟคือเก่าพี่น้อง <laughs> ก่อไฟเองคือเก่าพี่น้องเตาเฮานี่แหละโอเคเดี๋ยวก่อไฟก่อนพี่น้อง ก่อไฟเรียบร้อยพี่น้อง เริ่มติดแล้ว เรามาเตรียมไข่พี่น้องบัดนี้ โอเคพี่น้องไข่มาเรียบร้อยพี่น้องสองใบ ใส่เลย อืม เอาจะทอด สองฟองพี่น้องมาเลย เบิ่งเครื่องปรุงครับพี่น้อง เกลือ น้ำตาล แล้วก็ผงนัว ผงนัวจะเบิดแหละ รสดี แล้วก็ ซอสหอยพี่น้อง เดี๋ยวมาปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่เกลือก่อนนิดนึง เกลือพี่น้อง ต้องใส่หลาย ผงนัว ผงนัวก็หมดแล้ว พอดีเดียวเพื่อหมดร้านไปแล้วผงนัวพอดีใส่ตรงนี้ ก็ ที่จริงเขาใส่แต่รสดีก็พอเนาะแต่ว่าเขาใส่ครบเลยหมดเลย นี่รสดีพี่น้องนี่ พอ เดี๋ยวจะเค็มเอา ตามด้วยน้ำตาลพี่น้องนิดนึง ก็ แล้วก็มาซอสหอย ซอสหอยกับอะไร นิดหน่อยพอ พอโอ้โหลงหลายไปเลย นี่ปรุงเอามาคนกันพี่น้อง โอเคพี่น้องมาหอดพระเอกของเราพี่น้องไข่มดแดง ที่เราไปหามาสดๆเลยพี่น้องยังแม่ยังไต่อยู่ นี่พี่น้อง ใส่ไป ไม่ต้องใส่ลายบางใส่พอประมาณกับใส่ลายแล้วไข่มันสิบติดกัน นี่พี่น้อง ก็ใส่ไข่มดแดงลงไปเลยพี่น้อง นี่ ใส่อีก มันมี ผสมแม่มอยู่พี่น้องเวลากินมันจะออกสมๆหน่อยนึง เราจะไม่ต้องใส่มะนาวเนาะ นี่ นี่พี่น้องพอ พี่น้องคนเข้ากันบ้านนี้ต้องคนแห้งพี่น้องไข่มดแดงที่แตก อืมพี่น้องไอ้บ้านนี่ สุดยอดแล้วอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ไข่เจียวไข่มดแดงพี่น้องใส่ต้นหอมหน่อยนึง หอมซีใส่ไปหน่อยนึง คนๆพี่น้อง โอเคก็รอเอาปรุงรสเรียบร้อยเอาไปทอดเลยแบบนี้ นี่ข้างกระทะเรียบร้อย ใส่ไฟใส่ไฟเตาเนาะไฟเอาติดแล้วเอาก่อไว้โอ้อย่างหอนเลย ครัวบ้านๆพี่น้องเลย ครัวเฮ็ดเองเนาะยังบ่แล้ว นี่คือโครงห่างเฮาว่าสิเฮ็ดเตาหม้องนี้แต่ว่ายังบ่แล้ว ใส่น้ำมันไปก่อน ใส่หลายเติมน้ำมันยังบ่ติดกระทะ โอเค อืม กระทะฮ้อนเลยพี่น้องใส่เลย อืม โอ้โหแตกพี่น้อง ไข่มดแดงแตกพี่น้อง อือหือหอมเลยพี่น้องเอ้ย เหนียวจังหน่อย มันคือเตาแก๊สพี่น้องเอ้ยเตาถ่านเสมอ เมนูไข่เจียวพี่น้องเอ้ย เริ่มกรอบแล้ว เริ่มเหลืองงามแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอามากลับพี่น้องบ้านนี้ ว้าบโอ้โห คักคักคักเนาะอืมไข่มดแดงแตก บางสีพี่น้องอืมเหลือง โอเคสุกเรียบร้อยพี่น้อง อือหือ พี่น้อง มาต่อไปพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง นี่มาก้อยไข่มดแดง ที่เรา ทอดไข่เนาะใส่ไข่มดแดงวันนี้เราจะมา ก้อยพี่น้องบ้านนี้ โอเคเตรียม ของพร้อม โอเคเริ่มเลยพี่น้องพริกป่น ใส่เผ็ดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเลยพี่น้องพริกป่น อันนี้พอ ข้าวคั่วพี่น้องบ้านนี้ ข้าวคั่วเองพี่น้องนี่ ใส่ประมาณนี้ โอเคพอ ผงนัว ผงนัวก็เบิดเลยพี่น้อง ใส่สำนี้พอเบิดพอดี ตามด้วย ปลาแดกปรุง อืมสำนี้พอ เอาคนให้เข้ากันพี่น้องบัดนี้ ก้อยไข่มดแดงง่ายๆพี่น้องก้อยไข่มดแดงนี่ ง่ายแต่ว่าแซ่บนะพี่น้อง อือหือหอมปลาแดกมาเลยสวยๆมาเลย ต่อไปพี่น้อง นี่ผักเราซอยไปแล้วด้วย สะระแหน่แล้วก็ ต้นหอมผักชีรวมกัน ใส่ไปเลยพี่น้อง โอเคเป็นการเสร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยคนดูกัน อืม สำนี้พี่น้องก้อยไข่มดแดงบ่ยาก ยากแต่ตอนไปแย่พี่น้องเอ้ย ตอนไปแย่นี่ยาก ตอนไปแย่แล้วก็ตอนมาแยก แม่กับไข่ออกจากกันนี่อืมพี่น้องเอ้ยบาดนี่ บ่ต้องซีมพี่น้องสูตรนี่ กะเอาเป๊ะๆเลย พี่น้อง ลองใส่เลยเดี๋ยวพักออกก่อน ที่จานพี่น้องบาดนี้ แบบบ้านๆให้แบบบ้านๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมเรียบร้อย แต่งผัก แต่งจานนิดนึง นี่สำนีพอพี่น้อง นี่เป็นยังไงพี่น้อง นี่พี่น้องเรียบร้อยสองเมนูเด็ดพี่น้อง ไข่เจียว หรือว่าไข่ทอดพี่น้อง นี่ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง นี่พี่น้อง โอเคพี่น้องสองเมนูเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเอามากินกันพี่น้องบ้านนี้ พี่น้องเอ้ย เอาซิมเลยพี่น้องนี่ อันนี้เป็น ไข่เจียว ไข่มดแดงนะพี่น้องซิมแบบตัวเดียวสิแซ่บกัน อ่าสองเมนูพี่น้องสองเมนูรักไข่ ไข่และก็ไข่พี่น้องสองไข่ ซิมเลยพี่น้องซิมไข่ก่อน อืม อืมพี่น้องเอ้ย ลองไข่เจียวกันพี่น้อง อืม จากตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บเลยพี่น้อง จากกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บในปากเลย ผ่านเนาะบริซีมมาเนี่ย มันนี่มา เมนูที่สองพี่น้องก้อยไข่มดแดง อาหารชั้นสูงพี่น้องเลย ไข่มดแดงนี่พี่น้อง อือหือ ไข่มันตึงพี่น้อง เวลาเข้าปากแล้วมันกรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบเลยพี่น้องเลย ไข่เจียวคือกันพี่น้อง ไข่เจียวก็ มันจะมีอันไข่มดแดงอยู่พี่น้องข้างใน เวลาเรายำเข้าไปมันจะกรุบกริบกรุบกริบขึ้นพี่น้อง เวลาเราทอดมันก็บ่สุกคักปานใด กำลังดีพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าติดใจก็ กดไลค์ให้นำพี่น้อง ถ้าชอบก็กดติดตามไว้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว ฝากติดตามไปเด้อเข้ามาชมใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง